เดี๋ยวเดี๋ยวเทปนี้ไม่ได้จะมาพูดถึง Star Wars แต่จะพูดถึงไก่ทอด Hot Star ต่างหาก เพราะนี่คือตำนานไก่ทอดที่หายไปนานจากประเทศไทยนานแสนนาน และกำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าคุณไม่รู้จักแบรนด์โคตรไก่ใหญ่เท่าหน้า วันนี้ The Wrap Up จะชวนคุณนึกย้อนถึงวันวานอันหอมกรอบนี้อีกครั้ง ย้อนเวลากลับไปในเมืองไทเปย่านตลาดกลางคืนชีเมิงติง ซึ่งเป็นแหล่งรวมอาหารชื่อดังมากมาย และหนึ่งในนั้นคือ ร้านไก่ทอด Hot Star ที่โดดเด่นด้วยซอสสูตรพิเศษ และแป้งกรอบไม่เหมือนใคร ที่สำคัญคือชิ้นใหญ่เท่าหน้า พอเป็นของดีมีหรือกระแสจะเงียบ ช่วงเวลาไม่นานไก่ทอด Hot Star ก็ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม และร้านนี้ไม่ว่าจะเป็นแขกไปใครมาก็ตาม ต้องแวะชิมกันสักครั้ง เรียกได้ว่าถ้าไม่ได้มากิน Hot Star ก็เหมือนไม่ได้มาถึงตลาดกลางคืนชีเมืองติง พอคนเยอะก็ต้องขยายสาขาไปยังต่างประเทศ และหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่ Hot Star มา landing นั้นก็คือประเทศไทยนั่นเอง Hot Star มาปักหมุดที่ไทย และด้วยความเป็นเมนูไก่ทอดที่คนไทยชื่นชอบ ก็เปรียบเสมือนโกโบริพบรักกับองคุลิมาน เอ้ย อังสุมาริน รักครั้งนี้จึงหอมกรอบจนใครๆก็ต้องอิจฉา แต่เหตุการณ์ก็เหมือนหนังรักสุดดราม่า เมื่ออยู่ๆไก่ทอด Hot Star ก็หายไปจากประเทศไทย ทิ้งไว้แต่ความทรงจำที่แสนอร่อยเพียงอย่างเดียว แต่เรื่องราวนี้ยังไม่ใช่ตอนจบ เพราะตอนนี้ Hot Star กำลังจะกลับมาสร้างทวงบัลลังก์ความกรอบพร้อมด้วยไก่ทอดชิ้นใหญ่เท่าหน้าอีกครั้งหนึ่ง โดยครั้งนี้ Hot Star ไม่เพียงวางแผนมาแจกจ่ายความอร่อยแบบทั่วประเทศไทย แต่ยังมาในราคาที่จับต้องได้ พร้อมด้วยรสชาติที่ถูกปากคนไทยหัวใจไก่ทอดอีกด้วย ล้างท้องเตรียมกระเพาะให้พร้อม เพราะสงครามไก่ทอดชิ้นใหญ่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น แล้วเจอกันที่ Hot Star ทุกสาขาทั่วไทย ถ้าชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกลับมาพบกับ The Wrap Up ได้ที่ The ตั้งหลักครับ